สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมความงามของว่านแสงเงินแสงทองนะคะ หรือต้นแสงเงินแสงทองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันเผื่อเพื่อนๆจะเลือกหาซื้อมาประดับบ้านนะคะ ก็เรามาชมความงามของเขาเลยนะ เขาจะสวยมากเลยเนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่าอันนี้คือไม่ได้ให้เขาตากแดดนะ อันนี้คือสภาพอยู่ในร่มนะคะ ก็คือตรงกลางเส้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่าเหมือนบานเย็นอะไม่ไม่เชิงชมพูนะเขาเรียกสีบานเย็นเนาะ แล้วก็ตามขอบขอบของเขาเนี่ยก็จะเล่นสีนะคะ แล้วในระหว่างใบของเขาอ่ะก็จะมีการแบบแต้มแต้มสีอ่ะเนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเกิดขึ้นเขาเองนะคะ ก็จะบอกว่าอันไหนที่ใบแก่มากอ่ะ อันนี้คืออยู่ข้างล่างนะคะ ก็สีเขาก็จะเกือบทั้งใบแล้วนะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้ ก็สังเกตดูอ่อนแก่ อันนี้คืออันนี้คือยอดอ่อนที่เขาเพิ่งแตกออกมานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ คือยอดอ่อนๆยังเงามันอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นเลื่อมๆจุดประกายแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือใบที่เขาอยู่ตรงใต้ใต้ก้นแล้วนะคะ ก็คือใบแก่ ก็คือมองแล้วก็จะมีแต่ความสวยงามของเขา ลักษณะของเขาคือเริ่มออกก็จะเริ่มสีสันของเขา เขาจะมีสีสันมากขึ้นเมื่อใบเขาแก่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ เออถามว่าใบรกไหมไม่ไม่ค่อยรกนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้ดูอันนี้คือสภาพใบที่แบบ อันนี้คือสามเดือนนะเนี่ยคุณดูสามเดือนเขาก็ยังสวยอยู่อะแต่ตรงปลายใบเขาก็จะไหม้นิดนึงเนาะเพราะว่าคือหมดสภาพแล้วอะค่ะนะคะ ก็คือของหมดสภาพแล้วก็คือ แต่จะบอกว่าเพื่อนๆดูโคนเขาได้ อันนี้คือปลูกกระถางใหญ่ไว้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะบอกว่าคือดูโคนได้เนี่ย แล้วหน่อเขาก็จะแยกขึ้นเข้ามาเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะแยกของเขาขึ้นมาเองหน่อเล็กๆเล็กๆเงี้ยค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะขยายพันธุ์นะ แต่จะบอกว่าประทับใจกับอันนี้มากเลย ก็คือแบบสีเขาโดดเด่นมากเลยอะ่ะ อืม เนี่ยคุณดูสีของเขาเนี่ยดูใบลักษณะใกล้ๆของเขางดงามมากนะคะ ค่ะ มีสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังใบของเขานะคะ ว่าด้านหลังเขาเป็นยังไง อ่า ด้านหลังจะเป็นสีแบบนี้ ก็จะเป็นนวลๆชมพูเลยค่ะ เดี๋ยวดูใบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ถือไม่ค่อยถนัด นี่นะคะ ด้านหลังๆเขาจะเป็นนวลๆสีชมพู ก้านเส้นของเขาก็จะเป็นสีขาวๆนวลๆไปเลยค่ะ ค่ะ ลักษณะใบ ใบไม่เป็นขุยนะคะ ใบจะเงาเงามันๆนะคะ เนี่ย เนี่ยใบเงาเงามันๆวันนั้นรดน้ำเลอะไว้นิดนึงนะคะ ก็คือใบสวยงามนะคะ ก็ ปลูกใส่กระถางก็ได้ลงดินก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะจับลงดินให้เป็นแถวพอดีขุด ร่องไว้ละ คือจะให้เขาลงดินอะแล้วว่าเขาได้สารอาหารเยอะดีเราลงถ้าเราใส่กระถางเนี่ยมันต้องคอยเติมวิตามินให้เขาอะค่ะแต่ถ้าเราลงดินเนี่ย อ่าสักห้าเดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวสักหนหนึ่งตามโคนอะไรเงี้ยเรามองว่าถ้าลงดินอะแร่ธาตุสารอาหารนะเขาจะเยอะเพราะเขามีไส้ดงไส้เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยคุณดูอันนี้นะคะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ใบก็สวยงามนะคะคุณเนี่ยเงามันวุบเลยค่ะเล่นขอบเลยอะตรงกลางเป็นสีชมพูยาวเลยค่ะและตรงนี้ก็เป็นขอบไล่ๆลงมาทรงใบสวยนะคะทรงใบทรงใบลักษณะเนี้ย ก็ประมาณคืบหนึ่งนะคะ ทรงใบของเขาแล้วก็อันนี้ก็สีจะโดดเด่นโดดเด่นมากเขาเลยเรียกแสงเงินแสงทองกันนะคะก็เป็นชื่อเป็นสิริมงคลค่ะเป็นฮวงจุ้ยให้บ้านได้ ค่ะ เราก็ มีที่เล็กๆน้อยๆเราก็ปลูกไปอันนี้มะนาวนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวเรามาดูการขยายพันธุ์นะคะเราก็อันนี้เราคือวันนั้นเราได้ป้องมาแล้วเราก็ปักอันนี้คือสามเดือนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูการที่เรายกขึ้นมานะคะพอดีเราลดน้ำนิ่มละ นี่เห็นไหมคะเห็นรากเขาไหมคะเนี่ยคือป้องที่วันนั้นอะที่เราตัดมาจากบ้านคุณแม่แล้ววันเนี้ยคือเขาแข็งแรงละเราจะเอาลงดินแล้วค่ะ โอ้มะนาวติดมาบานใจเลย มะนาว ค่ะทีนี้เราก็ได้รากแบบนี้ขึ้นมานะคะสมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวจะเอา เอาขึ้นมาอีกค่ะค่ะคือจะเอาไปลงดินละวันนี้ ค่ะสองแล้วนะคะ ค่ะอืบ เนี่ยค่ะ คือจะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นรากรากก็สวยงามรากเป็นสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีจะย้ายที่ โอ้โห my god เนี่ยนะคะ รากสมบูรณ์มาก เนี่ยค่ะเป็นทุกอันเลยอ่ะแค่เอากิ่งมาปักเองเขาก็เป็นนะคะเอาต้นเล็กไปด้วยนะคะต้นเล็กก็เป็น นี่ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะยกก็ยกง่ายเอาละค่ะ อื้อ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปลงดินกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะก็อันนี้เราก็คือเตรียมดินไว้ละแล้วเราก็ขุดเห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นร่องยาวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะค่ะคือเราเตรียมเขาจะทำแบบเป็นแนวนะคะเราก็จะเริ่มต้นจากการวางเลยค่ะ วางเข้าไปแล้วก็เอาดินกลบแบบนี้ค่ะ คือเขาเป็นง่ายมากค่ะอันนี้กระชาย ค่ะเราก็จะวางเข้าไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยทั้งรากทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ลงดินแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้แนวที่สวยนะคะ อืมค่ะ คือเวลาเราได้ต้นไม้มาเป็นป้องๆอะไรเงี้ย เราก็ไปเพาะให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วเราก็ ค่อยทำการปลูก นี่นะคะ อันนี้ก็จะดูตรงนี้ต่อนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเอาดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นรากเขาสวยงามนะคะ อย่าพยายามให้รากเขาบอบช้ำนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ <laughs> อันนี้ใส่กระถางเล็กก็ได้ สวยงามดี ให้เขาขยายใหญ่ เอาละค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ก็คือเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรารดน้ำ สาเหตุที่เราชำแล้วเอามาลงดินน่ะ ก็คือเป็นการขยายพันธุ์ เดี๋ยวเขาจะขยายพันธุ์น่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ การที่เราลงดินนะคะ เขาจะแตกหน่อของเขาออกมาเองนะคะ ให้เขาถูกแสงหน่อยๆ คือไม่แนะนำให้อยู่กับแดดจัดนะคะคุณ ถ้าอยู่แดดจัดพันธุ์นี้รู้สึกจะใบจะไหม้นะ เพราะว่าดูจากบ้านคุณน้า นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดนิดนึงนะคะ แค่พรมๆเขาก็พอค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเขาโดนน้ำขึ้นมาเนี่ย ใบเขายิ่งสวยนะ เดี๋ยวจะชมใกล้ๆเวลาเขาเปียกน้ำเนี่ยค่ะ ใบเขาจะสวยมากเลยอ่ะ ก็เวลาเราขยายพันธุ์เขาอะอย่าทำให้รากเขาบอบช้ำนะคะ ถึงเขาไม่ติดดินมาก็อย่าทำให้รากเขาขาดหรืออะไรเงี้ย ค่ะ โอเคค่ะ สมบูรณ์ละ ค่ะ กบโคนเขาอีกหน่อย อันนี้ต้นยังเล็กแต่ก็เป็นไม่ตายแล้วค่ะ ถ้ารากติดขนาดเนี้ย ว่านชนิดนี้นี่ตายยากแสงเงินแสงทอง ชื่อซื่อเขาสวยอะค่ะ อันนี้คือสภาพดินนี่ชื้นนะ ดินของเราเป็นดินแบบดินธรรมชาติอะไม่ใช่ดินทรายหรือไม่ใช่ดินลูกรังนะคะ เขาจะชอบดินแบบเนี้ย ดินดำๆแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ย พอโดนน้ำมาชอบเนี่ย ต้นเนี้ยแบบบ่งบอกของความสมบูรณ์และสีสีแบบสีสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้เราลงดินเพาะชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มแรกทีแรกเราก็เอาป้องมาจากคุณแม่ อืม เราเอาป้องป้องเข้ามา เราก็เสียบเสียบ อันนี้ประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็จะแตกสมบูรณ์แบบเนี้ยค่ะ กบรากเขาอีกหน่อย ค่ะ ต้นน้ำต้นไม้พวกว่านพวกนี้ไม่ชอบน้ำขังนะคะเพื่อนๆ ชอบดินชื้นๆ เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์ของเขาไปเอง ต้องการให้เขาขยายกอไปเยอะๆเลยค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ค่ะ ถ้าเราใส่กระถางเนี่ย โอกาสที่เขาจะเจริญงอกงามอะหรือแตกหน่ออะเราว่ามันน้อยต้องกระถางใหญ่จริงๆอะอันนี้เอาดินมาเติมนะคะ เติมกบโคนเข้าไปปึ๊บนี่ค่ะ กบก็ไปเยอะๆแล้วนี้ต้นน้อยน่ารัก เอาละค่ะ สมบูรณ์ละ เดี๋ยวดูไกลๆอีกทีนะคะ เห็นไหมคะ สมบูรณ์แล้วค่ะ สวยงามละหืมเธอสวยงามจังเลยเนี่ย ดูดูสีอันนี้นะคะ เหมือนแบบเอาสีมาป้ายเขาอะแต่อันเนี้ยเขาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเขาเองอะงดงามมากเลยนะคะ เนี่ย อืม สีอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้ต้นน้อย เป็นทุกต้นนะคะ ที่ถอนมา อันนี้คือเลี้ยงเอามาตั้งแต่ป้องป้องยังยังไม่มีใบเลยนะคะ เอามาเสียบนี่คือประมาณสามเดือนนะคะ และนี่คือการขยายพันธุ์ให้เขามาเป็นแนวเนี้ยเรามองว่าสวย อย่าตากแดดนะคะ ว่านชนิดนี้ถ้าตากแดดแล้วใบไหม้นะเขาชอบแดดลำไรลำไรร่มเย็นร่มเย็นอ่ะ ดินก็ดินเป็นดินชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบต้นไม้อ่ะ ว่านพวกเนี้ยส่วนมากไม่ชอบแดดแรงนะ จากที่ศึกษามาแล้วก็เลี้ยงเพาะต้นไม้มาหลายปีเนี่ยเขาจะชอบแดดอ่อนๆลำไรลำไร หรือบางทีก็ไม่ชอบแดดเลย บางประเภทนะคะ ก็ใบก็จะสวยงามมากหืมชอบใบมากค่ะ ก็การขยายพันธุ์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดป้องป้องป้องมาปักก่อน พอเขาสมบูรณ์ทีนี้ยกรากขึ้นมาเลย เอามาขยายพันธุ์ เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อแตกกอเขานะ การลงดินค่ะ เราเตรียมพื้นที่เขาเดี๋ยวเขาขยายเองเขาไปเอง เดี๋ยวก็เยอะเองค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จะปลูกเรียงไปเลยค่ะ เรียงต่อต่อต่อไปสวยงามดิ ชื่อเป็นมงคลนะคะ ว่านแสงเงินแสงทอง สีเขาก็สวยจริงๆอ่ะคุณ อันนี้คือยอดอ่อนๆ เห็นไหมคะ ออกทองทองตรงเนี้ย <laughs> เขาเลยเรียกแสงเงินแสงทองมั้งเนี่ย ตรงเนี้ยที่เขาออกใหม่ๆอ่ะ คุณสังเกตดูตรงเนี้ย เนาะ สีเขาจะเป็นเหมือนสีทองทองมั้ง เขาเลยเรียกแสงเงินแสงทอง อือฮึ ขอบสวยมาก ใบเรียวปลายแหลมปิ้วเลย ค่ะ อือฮึ สวย ค่ะ ว่านพวกเนี้ย ความสวยงามก็อยู่ที่ใบอะเนาะคุณเนาะ ค่ะ ยิ่งมองก็ยิ่งสวย เนี่ย ดูสีเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงอะงงเนาะ คือเป็นใบไม้ที่เกิดสีขึ้นเองอะแบบ สวยอะคือเกิดขึ้นได้ยังไง เนาะ ไม่ใช่ฝีมือคนด้วย อย่างเขาบอกต้นไม้อะถ้ามองดีๆ มันก็มีความสุขนะ มีความสวยงามของเขาอยู่ในตัวเนี่ย เขาเออจะขึ้นแตกแต้มของเขาไป ใบป้อมๆ ปลายเรียวๆนะคะ ใบก็สวยงาม คุณดูเวลาเขาออกไง เนี่ย เขาออกแบบซ้อนกันแบบเนี้ย แล้วก็ว่าเขาสวยงามนะคะ เนี่ย ซ้อนสวยงามมาก นี่นะคะ สวยงามมาก ลงดินเลย เดี๋ยวจะได้ขยาย เห็นไหมคะ ก็ไม่ต้องตากแดดนะคะ พันธุ์นี้อย่าน้ำขัง ชอบดินชื้นนะคะเพื่อนๆ ชอบชุ่มชื้น ดินชุ่มชื้นนะคะ แสงเงินแสงทอง เขาก็โดดเด่นนะเวลามองมาสีที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย เราว่าเขาสวยงามมาก ค่ะ สวยงามนะคะ ทุกต้นเลย อันนี้ต้นยังน้อยอยู่ ต้นน้อยก็เป็น ค่ะ วันนี้ก็ได้หลายต้นเลย เดี๋ยวขยายไปเอง ถ้าอีกสองสามเดือนก็เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อเขาก็ขึ้นแทงแทงของเขาขึ้นมาเอง ค่ะ ก็ แสงเงินแสงทองนะคะ ชื่อเป็นสิริมงคล ฮวงจุ้ยบ้าน เป็นว่านที่มีชื่อที่สวยงามมาก ชื่อเป็นมงคล ค่ะ ก็วันนี้เราก็ได้ปลูกเรียงกันแบบนี้เนาะ สวยงามมาก ค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนกหน่อยเนาะ เพราะว่าแถบนี้จะเน้นต้นไม้กันเยอะ แล้วก็จะร่มรื่นกันมาก ค่ะ สวยงามเลย นี่นะคะ เพื่อนๆ ปลูกเป็นแนวรั้วสวยงาม แต่อย่าปลูกไปให้เขาตากแดดเท่านั้นเอง ค่ะ ก็ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับต้นไม้มงคลที่มีความสวยงามที่เกิดขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะคะ สวัสดีค่ะ